สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ โอ้โห ช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวกันบ่อยเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆอยากรู้กันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ inbox ขอให้แบบแอดวานลงหน่อยซี่เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ตามปกติแล้วแอดวานก็เวลาไม่เยอะไง เพราะฉะนั้นทำวันละคลิป 2 คลิปอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องทำข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนั่นเองค่ะ ตอนนี้ฟ้องกันนัวๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับในกรณีนี้ในคอนเทนต์นี้ก็จะนำความคืบหน้านะคะ คดีของน้องจ้าวลู่ซือมาบ้างนะคะ ต่อกลุ่มอาชญากรบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะในที่สุดนะคะ เท่าที่พวกเราก็ได้ทนเห็นเนาะการที่น้องจ้าวลู่ซือโดนแบบกระแสของกลุ่มบางกลุ่มนะคะ ซึ่งพวกเราก็สามารถเรียกเขาว่าเป็นแอนตี้ได้เนาะก็มาพูดจาไม่ดีนะคะ แล้วก็โพสต์เป็นบทความที่ไม่ดีโจมตีน้องจ้าวลู่ซือนะคะ ก็พวกเราก็เห็นถึงความผิดปกติแหละเอาง่ายๆ แต่ว่ามันแพร่กระจายไปเต็มฟีดเลยนั่นเองค่ะ ก็ในตอนนี้นะคะทางสตูดิโอเนาะก็ยังคงเป็นเอเจนซี่เจ้าเดิมอยู่ที่ดูแลน้องจ้าวลู่ซือนะคะ ก็ออกมาประกาศแล้วเนาะว่าจะดูแลนะคะความเขาเรียกว่าการที่น้องจ้าวลู่ซือโดนโจมตีผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ ก็สำนักงานกฎหมายนะคะเซี่ยงไฮ้จิวเจ๋อเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสำนักงานที่ทำงานนะคะให้กับทางด้านของ Galaxy Cool Entertainment นะเพื่อนๆซึ่งเป็นค่ายเอเจนซี่ซึ่งยังคงมีสัญญาดูแลน้องจ้าวลู่ซือของพวกเราอยู่นะคะ ก็ได้รับ ให้ดำเนินการเก็บรักษาหลักฐานการละเมิดเอาไว้ แล้วก็ป้องกันการเกี่ยวกับการดำเนินคดีนะคะ เกี่ยวกับละเมิดสิทธิชื่อเสียงของนางสาวนะคะ น้องจ้าวลู่ซือของพวกเราค่ะ รวมทั้งสิทธิทางกฎหมายอื่นๆด้วยนะคะ โดยที่จะเพ่งเล็งเหล่าบรรดาผู้ที่เป็น Account ต่างๆ บนแพลตฟอร์มนะคะ อินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องค่ะ ปัจจุบันนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าทางเว่ยปัวเองนะคะ ก็เป็นเจ้าใหญ่เนาะบริษัทที่ดูแลก็คือซีน่านั่นเองนะคะ ก็เขาก็มีในเนื้อข่าวก็จะมี ID Account เนี่ยออกมาเยอะอยู่ ก็น่าจะฟ้องล็อตแรกนะคะ ไม่ต่ำกว่า 10 Account เลยค่ะเพื่อนๆ ก็เอาเป็นว่าเนาะแอดวานไม่ประกาศละกันว่า UID อะไรบ้าง เพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้หรอกว่ายังไง เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เขาต้องเว่ยป๋อต้องส่งให้กับทางทนายความนั่นเอง เพราะทนายความสามารถจะแบบขอไปได้เนาะเพราะว่าขอให้กับแบบลูกความของเขาไง ดังนั้นแล้วนะคะ พวกเราก็รู้แค่ว่าล็อตแรกอาจจะเป็นเนี่ยแหละ10 Account นะคะจัดการไปเลยค่ะ ซึ่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเปิดเผยแล้วก็เผยแพร่ข้อมูลเท็จค่ะเพื่อนๆ รวมทั้งคำพูดที่ดูหมิ่นนะคะ จ้าวลู่ซือของพวกเราขึ้นไปบนแบบเนี่ยแพลตฟอร์มสาธารณะนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังต้องสงสัยว่า ละเมิดสิทธิแล้วก็ผลประโยชน์ทางกฎหมายของจ้าวลู่ซืออีกด้วยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะก็คือ 10 Account นี้ก็จะถูกยื่นฟ้องต่อศาลทันทีเลยนะคะ โดยขอให้ศาลนั้นสั่งให้แพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวข้องค่ะ เปิดเผยข้อมูลระบุตัวตนนะคะ ชื่อจริง นามสกุลจริงของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมาย แล้วก็จะเริ่มดำเนินคดีเอาผิดนั่นเองนะคะแหมพวกเราก็รอเฮกันเลยนะคะ แบบทนมานานแล้วเนาะก็ทางด้านบริษัททนายความนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศว่าบริษัทของเขาเนี่ยได้รับการอนุญาตเลยนะ แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ จากทางน้องจ้าวลู่ซือนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาสามารถจะจัดการกับเหล่าบรรดาคนพวกนี้ได้เต็มนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ด้วยใช้การใช้อำนาจแทนน้องจ้าวลู่ซือในศาลนะคะ ซึ่งณจุดนี้แล้วต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีการติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บบอร์ด คอมเมนต์อะไรต่างๆของสาธารณชนออนไลน์เนี่ยก็อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ดำเนินการนะคะ มาตรการต่างๆ เช่น มีทั้งการบล็อกนะคะ การตัดเชื่อมต่อลิงก์สำหรับเนื้อหาที่ละเมิดสิทธิ์ แล้วก็ผลประโยชน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายของจ้าวลู่ซืออย่างรวดเร็วนะคะ จะมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะ เพราะว่ามันเกิดการละเมิดขยายวงกว้างขึ้นมาใช่ มันคือมีการแบบแชร์ไปแพร่ไปอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของบริษัทกฎหมายเนี่ยก็ยังคงรวบรวมหลักฐานต่อไป แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่มีเจตนาจะหยุดยั้งด้วยนะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์และผู้ที่กระทำการละเมิดลิขสิทธิ์ร้ายแรงค่ะ และก็จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดอีกต่อไปด้วยนะคะบริษัทของเรานะคะ นั่นก็คือบริษัทกฎหมายเนี่ยค่ะ ก็ได้รับความไว้วางใจให้ทั้งเตือนแล้วก็สนับสนุนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตว่า บนโลกไซเบอร์นะคะ บนโลกไซเบอร์นี่ไม่ใช่สถานที่ที่มันไร้กฎหมายควบคุมนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจะกระทำการโดยประมาทนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีภาระได้ เราก็ควรตอบสนองอย่างแข็งขันนะคะ ต่อการดำเนินการกวาดล้างพิเศษที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าทางคณะกรรมาธิการกิจการไซเบอร์สเปซกลางนะคะ ก็ร่วมกันสร้างนะของจีนนะเพื่อนๆก็พยายามจะร่วมกันสร้างบรรยากาศเนาะสิ่งแวดล้อมดีๆบนโลกแบบไซเบอร์เงี้ยให้มันแบบมี civilization แล้วก็มีความเขาเรียกว่าสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ทุกคนก็โอ้โหรอมาตั้งนานแล้วว่าทางน้องจ้าวลู่ซือควรจะมีฝ่ายกฎหมายที่คอยดูแลบ้าง จริงๆแล้วดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้น้องจ้าวลู่ซือมีผลงานอยู่เป็นรายการวาไรตี้นะคะ มีทุกสัปดาห์เนาะ ก็วาไรตี้กับทาง Mango TV นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะให้มีเสียงมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ งานดีๆของน้องจ้าวลู่ซือออกมาแล้วโดนพูดถึงในแง่ลบทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนั่นเอง เพราะว่าน้องจ้าวลู่ซือไม่ได้ทำงานคนเดียวไงคะ ก็มีเหล่าบรรดา เจ้าหน้าที่นะคะฝ่ายผลิตของ Mango TV แล้วก็มีแบบผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานคนอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีน้องเจ้ารู้สื่อด้วยเพราะน้องเขาก็มาในรายการนี้เพื่อจะแบบว่า encourage เพื่อนๆให้กำลังใจทุกคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องราวของโดยเฉพาะภาวะของความซึมเศร้านะคะแล้วก็การได้สูดโอโซนเนาะได้พูดคุยกับเด็กๆได้สัมผัสกับชีวิตของคนในชนบทได้มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบมันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งเวลาที่เทปมาของรายการวาไรตี้ออกไปเนี่ยเราต้องมาให้น้องเจ้ารู้สึกโดนด่าในทุกๆเทปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่งนะคะก็โดนก็ดีแล้วนะคะโดยที่นะคะไฮไลท์ของวาไรตี้เนี้ยค่ะก็คือต้องการให้น้องเจ้าลู่ซือนั้นเป็นเหมือนไอดอลนะคะที่ตอนนี้คนก็สนใจมากๆเนี่ยก็ได้เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่จะให้ทุกคนที่ได้ดูรายการนี้ที่น้องเขาอยู่เนี่ยนะคะคือได้ถ่ายทอดความเอาใจใส่แล้วก็ได้เห็นถึงความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้านะคะกับเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นทั้งทางจิตใจหรือว่าทางร่างกายรวมทั้งการแสวงหานะคะพลังแห่งการเยียวยาทางมนุษยธรรมนั่นเองค่ะโดยไม่คาดคิดนะคะก็แน่นอนว่าพอรายการออกอากาศมาเนี่ยก็แทนที่แบบจะมองกันไปในแนวของความสร้างสรรค์กับมีเรื่องราวของการถกเถียงนะคะแม้กระทั่งชุดเสื้อผ้าที่น้องเจ้ารู้สึกใส่หรือแม้กระทั่งแค่ถือไม้เท้าอะไรเงี้ยกลายมาเป็นประเด็นถกเถียงที่เอาน้องเจ้ารู้สึกมาด่ากันบนโลกโซเชียลนะคะบนทั่วอินเทอร์เน็ตเลยเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่ต้องทำนะคะสำหรับน้องเจ้ารู้สึกของพวกเรานั้นนะคะสิ่งที่แบบมักจะมีคนโพสต์อยู่แล้วก็โพสต์ซ้ำๆเหมือนเป็นโรคจิตน่ะนั่นก็คือชอบโพสต์ประมาณว่าน้องเจ้ารู้สึกนั้นแกล้งป่วยละซี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบว่าการเจ็บป่วยเป็นความเฟกอะไรเงี้ยทำไมยังออกมาทำงานได้ทั้งๆที่ก็มีคนพยายามที่จะอธิบายไปแล้วว่า น้องเจ้ารู้สึกนั้นเขาอายุยังน้อยแล้วก็สิ่งที่น้องเขาเป็นต้องเผชิญเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่แบบพิกลพิการไงมันเป็นแบบสภาพที่มันโดนกดดันทางด้านในทางจิตสำนึกมากๆจนกระทั่งมันเกิดอาการออกมาที่ด้านนอกร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วมันสามารถจะฟื้นฟูได้เร็วนั่นเองเพราะว่าถ้าสภาพจิตใจฟื้นฟูเร็วเนี่ยร่างกายมันก็ยิ่งดีมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่ว่าใครจะไปอธิบายอะไรมันก็ไม่เข้าหัวไงแล้วก็มักจะแบบเนี่ยไปคอมเมนต์ตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างที่เป็นกระทู้เกี่ยวกับโพสต์เกี่ยวกับของน้องเจ้ารู้สึกแล้วก็โพสต์เหมือนกันเลยนะคะว่าโอ้ยป่วยปลอมละซี่เฟกละซี่อะไรเงี้ยนะคะมาเต็มๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะใครไปเล่นเวยป๋อบ้างจะเห็นคอมเมนต์ประเภทนี้เต็มเลยนะคะแล้วก็รายการวาไรตี้นี้นะคะก็ไม่ได้เน้นแบบอะไรที่ต้องมีสคริปต์มันไม่ใช่ละครไงคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องเจ้ารู้สึกอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ได้มีการแบบปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะคะมันไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบได้ 100% หรอกเพราะว่าเราจะไปรู้ได้ไงว่า ท่านผู้อาวุโสท่านนี้หรือว่าเด็กๆท่านนี้อยากจะพูดอะไรนะคะ คือมันไม่ใช่เป็นรายการที่เป็นสคริปต์ละครแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นค่อนข้าง real มันเป็นอะไรที่จริงๆในบรรยากาศของการถ่ายทำนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการคำพูดแล้วก็การกระทำของน้องเจ้าลู่ซืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็เป็นธรรมชาติแล้วน้องเขาเป็นคนในเมือง <laughs> เวลาที่ไปพูดคุยกับเด็กๆเนาะบางทีมันก็จะมีเรื่องราวที่เป็นความคิดของน้องเจ้าลู่ซืออะไรเงี้ยที่พูดออกมานะคะ ซึ่งน้องเขาไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีเลยนะคะ น้องเขาแบบมีแต่เจตนาดีทั้งนั้น แล้วก็พูดในมุมมองที่น้องเขาเป็นคนเมืองไง ก็เลยทำให้นะคะ อย่างที่แบบเกิดความเข้าใจผิดเนาะคือคนบนเน็ตก็เอาไปเผยแพร่แบบผิดๆก็มีเหมือนที่ถ้าเพื่อนๆจำได้อะในคลิปที่แล้วที่แอดหวานเล่าของบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเราดูรายการเดียวกันหรือเปล่านะคะ คือแอดหวานก็ดูไงเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็เพลินดีนี่หว่ามันก็เป็นเหมือนกับการมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะระหว่างน้องเจ้าลู่ซือซึ่งได้มีโอกาสขึ้นไปบนพื้นที่ที่แบบโอ้โหค่ะเต็มไปด้วยธรรมชาติอะไรแบบนี้แล้วผู้คนก็มีเขาเรียกว่ามีความเป็นธรรมชาติน่ะเป็นแบบขาวๆอ่ะไม่ใช่ผิวขาวนะหมายความว่าคือเขาไม่ได้อยู่ในโลกที่ต้องมีรถวิ่งเครื่องบินแบบลอยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ได้มีอยู่ในตึกสูงๆเขาอยู่ในลักษณะของแบบชาวบ้านจริงๆบนภูเขานะคะแล้วก็บางคนก็เด็กยังไม่ได้ไปเข้าในเมืองเลยเพราะฉะนั้นความคิดความอ่านแล้วก็ความใสๆจูงมือน้องเจ้าลู่ซือเดินไปโน่นไปนี่นะคะเราก็จะได้เห็นถึงความที่น้องเจ้าลู่ซือก็ได้แบ่งปันเรื่องราวของน้องเจ้าลู่ซือแล้วก็ทางด้านของเหล่าบรรดาชาวบ้านนะคะที่มาร่วมรายการด้วยก็ได้แบ่งปันเล่ากันด้วยเช่นเดียวกันก็เหมือนการแชร์จิตวิญญาณของกันและกันนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วน้องเจ้าลู่ซือก็มีมารยาทมากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆได้ดูจะเห็นว่าเวลาที่น้องเขาไปเยี่ยมสถานที่โบราณสถานหรือว่าหัตถกรรมที่เจอศิลปะอะไรก็ตามดั้งเดิมของหมู่บ้านอะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบชื่นชมแล้วก็รู้สึกแบบอุ้ยแบบนับถือคนที่ทำผลงานนี้ออกมามันก็เห็นได้ชัดว่าน้องเขาก็จริงใจมีเขาเรียกว่าความรู้สึกออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจเช่นเดียวกันนะคะแต่พวกแอนตี้มันก็จะบอกว่าโอ๊ยพยายามมากเลยนะเฟกละซี่อะไรแบบเนี้ยก็ไปทางโน้นกันนั่นอีกค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าน้องเจ้าลู่ซือนั้นแบบอายุเพียงแค่ 26 ปีแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือน้องเขาก็เข้าวงการเร็วเพราะฉะนั้นชีวิตก็กินนอนอยู่ในเหิงเตียนอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในกองถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆน้องเขาเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์บนโลกนี้มากพอนะคะที่จะมาแบบพูดอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดอะไรที่มันแบบเข้มข้นแบบให้กำลังใจสุดๆเพราะน้องเขาก็เพิ่งจะอายุ 26 ปีเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะคาดหวังมากเกินไปนั่นเองว่าเจ้าลู่ซือจะต้องแบบโอ้โหอิน กับสาธารณชนนะคะกับการกุศลมากๆแล้วก็คาดหวังว่าคำพูดทุกอย่างของจ้าวลู่ซือจะต้องประมาณว่าพอพูดเสร็จแล้วทุกคนจะต้องยกมือสาธุอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะน้องจ้าวลู่ซือเธอก็ยังอายุยังน้อยเพราะฉะนั้นเธอก็จะพูดประสบการณ์อะไรของเธอที่ซึ่งเธอรู้สึกจริงๆเท่านั้นนะคะมันก็ไม่เหมือนกับแบบเราพูดถึงดารารุ่นพี่อย่างอายุสัก35ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหพวกเขามีประสบการณ์เนาะเขาก็สามารถจะพูดอะไรที่มันเป็นอะไรที่เข้มข้นเข้มข้นได้แต่สำหรับน้องจ้าวลู่ซือแล้วได้ขนาดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นไอดอลที่แบบจุดประกายนะคะให้กับทุกคนแล้วก็น้องไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ทุกคนขุ่นเคืองอยู่แล้วนะคะรายการนี้มันเป็นรายการแบบการกุศลมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะต้องการจะ present ความหลากหลายของธรรมชาติที่คนเมืองจะไม่ได้เห็นหรอกเพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาจากทางหน้าจอของ Mango TV นั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีกิจกรรมที่น้องเขาจะได้แบบทดสอบตัวเองด้วยเนาะก็มีอะไรที่ทำกับเหล่าผู้อาวุโสในหมู่บ้านหรือว่าทำกับบางทีมีแขกรับเชิญเป็นดาราเด็กหรือว่าเป็นเด็กๆทั้งหลายที่อยู่ในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าน้องจ้าวลู่ซือที่ผ่านมาโดนโจมตีบนอินเทอร์เน็ตเนาะไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรแม้กระทั่งเดินก็ยังโดนเอามาเล่นนะคะเหมือนกับน้องเขาเป็นเหยื่อเลยอ่ะก็โดนทุบไปทุบมาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตจนพวกเรารู้สึกว่าโอ้ยน้องเอ้ยไม่ต้องอ่านก็ได้อีโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือน้องแบบไม่ต้องมาสนใจอะไรเลยนะคะทำงานอย่างเดียวไม่ต้องหันซ้ายแลขวามาอ่านเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีมาตรการที่ดีนะคะมีคนคอยป้องกันแบบนี้มีสำนักกฎหมายที่ได้รับมอบอำนาจนะคะที่จะมาดูแลเรื่องนี้หวานว่าทุกอย่างมันก็คงจะเริ่มดีมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องราวของภาวะซึมเศร้านั้นนะคะบางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นนะคะอย่างประเทศจีนเนี่ยคนก็เยอะการแข่งขันความกดดันในคุณภาพชีวิตเนาะเพราะว่าคนมันเยอะไงมันต้องแย่งกันเศรษฐกิจนะคะก็ยิ่งต้องแย่งกันนะคะเขาต้องแบบทำงานฝ่าฟันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้คนไม่น้อยอ่ะก็มีภาวะทางจิตใจนะคะแล้วก็สุขภาพทางจิตวิทยาที่ต่ำกว่ามาตรฐานแต่ว่าแบบไม่มีใครรู้อ่ะบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกำลังประสบอยู่กับความกดดันจนก่อเกิดแล้วนะคะคือมาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วสำหรับภาวะความซึมเศร้าก็มีนะคะก็ดีแล้วค่ะเพราะว่าน้องเขาก็จะเป็นศิลปินหวานว่าคนแรกเลยของประเทศจีนนะคะที่ให้แบบให้ความรู้แล้วก็เป็นการให้กำลังใจนะคะเกี่ยวกับแบบเรื่องให้ความสำคัญทางด้านของปัญหาสุขภาพจิตให้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้เกิดการตระหนักรู้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว A Little College เนี่ยนะคะก็เป็นวาไรตี้ของทาง Mango TV ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นโอกาสสำหรับเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะในสังคมปัจจุบันเท่านั้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เพราะว่าไอ้จิตที่มัน กดดันน่ะมันออกมาที่ร่างกายไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่ามันเป็นวิญญาณร้ายหรืออะไรนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของภายในร่างกายของพวกเราเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวของชีววิทยานะคะเรื่องราวของร่างกายระบบการทำงานเมตาบอลิซึมอะไรต่างๆฮอร์โมนต่างๆมันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันมีความเกี่ยวข้องกันนั่นเองค่ะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ไปด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ทางด้านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยก็มักจะวิเคราะห์เอาไว้อยู่แล้วว่าผู้ป่วยที่มีภาวะของความซึมเศร้าเนี่ยควรที่จะแบบออกมาสื่อสารกับโลกภายนอกมากขึ้นอย่าไปเก็บตัวนะคะเพราะว่าการที่ได้ออกมาสื่อสารมากๆเนี่ยจะแบบสามารถวิเคราะห์สาเหตุแล้วก็ทำให้นะคะแบบคุณหมอหรืออะไรเงี้ยได้เสนอวิธีการรับมือได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะน้องเจ้าลู่ซือเองก็ยังได้ก่อตั้งเนาะกองทุนการกุศลเล็กๆขึ้นมาด้วยนะคะถ้าแปลเป็นไทยชื่อว่ากองทุนรักผู้พิทักษ์น้อยค่ะก็ถือได้ว่าเนี่ยแหละจะมาดูแลเรื่องราวของผู้ที่ต้องเผชิญกับภาวะนะคะของจิตใจนะที่มีปัญหาในข้างในอะค่ะอย่างภาวะซึมเศร้าหรืออะไรแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวของถ้ามีโปรเจกต์อะไรดีๆซึ่งเกี่ยวกับการกุศลเนี่ยกองทุนนี้ก็ จะพร้อมที่จะช่วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เด็กๆชาวเขานะคะทุกคนต่างก็รักแล้วก็ชอบน้องเจ้าลู่ซือทั้งนั้นเลยนะคะเวลาที่มีคนไปสัมภาษณ์เนาะเด็กๆอ่ะเขาเป็นผ้าขาวเขาคิดอะไรเขาก็พูดมานะคะทุกอย่างคือมีแต่ความคิดที่ดีออกมาให้กับพี่สาวแบบเจ้าลู่ซือทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีแต่ไอ้คนที่เป็นแอนตี้เท่านั้นนะคะที่นำเอาคำพูดในรายการของน้องเจ้าลู่ซือมาตีความไปในรูปแบบที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะเราก็ต้องบอกกับไม่รู้ว่ามันจะฟังไหมเนาะกลุ่ม hater ต่างๆกลุ่มแอนตี้ต่างๆนะคะคือควรจะชมเนื้อหาของรายการให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ละทิ้งอคติออกไปซะนะคะแล้วก็ออกมาแบบ ใช้ความคิดแบบด้านที่ซีวิไลซ์หน่อยเนาะว่าเนี่ยการที่เจ้าลู่ซือออกมาในรายการแบบนี้นะวันนี้คือได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะคือเอามาคิดในแง่ดีโดยละทิ้งอคติอะค่ะเพราะว่าเราจะพบว่าสุดท้ายแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นกระบวนการนะคะของคนรุ่นเยาว์อย่างน้องเจ้าลู่ซือซึ่งเป็นตัวแทนเนี่ยมาค้นหาตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น้องเขาจะมาแบบ ถ่ายทอดเรื่องราวซึ่งเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็แลกเปลี่ยนกันกับเหล่าบรรดานะคะผู้ที่มาร่วมรายการนั่นเองเรียกได้ว่าเชื่อมโยงกับโลกได้อย่างกล้าหาญอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็การที่ได้ธรรมชาติสวยๆอะไรเงี้ยออกซิเจนเยอะๆมันก็ทำให้การไหลเวียนนะคะของเลือดของอะไรในร่างกายมันก็ดีขึ้นมันดีไปทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอารมณ์ก็ต้องดีนะคะมนุษยธรรมก็ต้องมีสุขภาพก็ต้องแข็งแรงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาทางสังคมเยอะนั่นเองค่ะเอาละค่ะก็ดีใจด้วยนะคะสรุปแล้วก็คือว่า10 account แรกนะคะโดนแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวพวกเรา จะรอติดตามว่าผลของการฟ้องร้องเนี่ยออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้ามีข่าวอัปเดตจากทางจีนแล้วเดี๋ยวแอดวานจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ แล้วก็สำหรับข่าวที่แอดวานเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังไปเนาะสำหรับข่าวเกี่ยวกับน้องจ้าวลู่ซือกับน้องลีโออูนะคะ หวานก็ยังมั่นใจว่าตัวศิลปินน่ะคู่นี้เขาไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ด้วยวัยที่ใกล้ๆกันนะคะ ในตอนถ่ายทำบางทีแล้ว อย่างเราคุยกับเพื่อนบางทีเราก็ขึ้นเสียงดังเหมือนกัน มันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ คือสองคนเนี่ยเขาไม่มีอะไรติดใจกันหรอก แต่ว่าคนที่เป็นแฟนคลับนะคะ คือมันมาจากร้อยพ่อพันแม่นะเพื่อนๆบางทีมันก็มีปัญหาในตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะ คนหวานหมายถึงคนที่เขาสร้างปัญหาให้กับศิลปินนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเขารักศิลปินแบบคนที่เขาสนับสนุนนั้นจริงหรือเปล่านะคะ ถ้ารักจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะแบบเป็นมิตรเนาะกับทุกๆคน เพราะว่ามันต้องสร้างสิ่งแวดล้อมในการที่จะสื่อสารด้วยกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าด่ากันโอ้แต่ละคือไม่ใช่ว่าแฟนคลับแบบมาด่ากันโน่นนี่ไปมาจนกระทั่ง พอถึงเวลาที่น้องๆเขาแบบมีโปรเจกต์ดีๆน่าสนใจ ผู้ใหญ่อยากจะให้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าแฟนคลับที่อ้างว่าโอ้รักศิลปินของตัวเองเหลือเกินก็ไปบอกว่าไม่ได้นะ อย่าเล่นอย่าเล่นกับคนนี้ไม่ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ หวานว่าสำหรับน้องจ้าวลู่ซือกับน้องลีโออูเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเหมือนกับเพื่อนในวงการบันเทิงที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ พวกเขามีมิตรภาพดีๆนะ การถ่ายทำเรื่องดาราจักรรักน้ำนำใจถือว่าเป็นแบบการถ่ายทำที่ยาวนานนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีถึง2 part ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยวัยที่เท่ากันวัยใกล้ๆกันน่ะมันก็คุยกันรู้เรื่องแล้วก็แน่นอนว่า น้องจ้าวลู่ซือเราก็ผงผางอยู่แล้วนะคะ ส่วนน้องลีโออูก็เป็นคนที่แบบ ก็สุภาพแหละน้องเขาก็อยู่วงการมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ได้มีงานนะคะกับคนในวัยรุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ พวกเราก็เห็นเคมีของพวกเขาแล้วเนาะก็อย่าด่ากันเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ